สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวของอีกแล้วนะคะ ก็เริ่มด้วยนี่นะคะ มันจะเป็นไก่แบบปีกไก่ติด น่อง เอ้ย ไม่ใช่ ปีกไก่บนกับปีกไก่ล่างนะคะ ครึ่งกิโล สามเหรียญ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ถือว่าไม่แพงเนาะ อันนี้ แล้วก็นี่ต้นหอม ยี่สิบกว่าบาทนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นหอมพันธุ์ที่แบบไม่เหมือนหอมแดงไทยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเอแคร์นะคะ มันจะมาแบบแพ็คแช่แข็งนะคะ ก็กล่องหนึ่งสิบเก้าชิ้น สามสิบกว่าบาทนะคะ ประมาณ สามสิบหกบาท สามสิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นขนมเนาะ ก็จะเป็นครัวซอง แล้วก็มีขนมแบบนี้นะคะ ส่วนตัวอีฟไม่ได้กินนะคะ แบบนี้ไม่ชอบเนาะ แต่ว่าซื้อมาให้คนที่บ้านกินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวนะคะ อันนี้คืออีกยี่ห้อหนึ่งของอีกห้างหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ อีฟเคยกินแล้ว มันจะเป็นแบบถุงใหญ่ๆ ยี่ห้อนี้แหละ เนี่ยเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีห้างแบรนด์นี้นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น Pandan Rice อันนี้มันน่าจะมาจากบรรจุ เอ่อ บริษัทเดียวกันนะคะ เพราะว่าเคยลองซื้อมาหุงกินแล้วเหมือนกันเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจที่มานะคะ ว่ามันคือข้าวไทยหรือข้าวเพื่อนบ้านเรานะคะ แต่ว่าหนึ่งกิโลมันจะถูกกว่าร้านเอเชียมากๆเลยนะคะ นุ่มแล้วก็ระยะเวลาในการหุงก็ประมาณ แปดถึงสิบสอง นาทีประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะหุงเยอะก็อาจจะใช้เวลาเยอะกว่านั้นนะคะ เนาะ แล้วก็มีข้าวผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ขาดไม่ได้ค่ะ คือพาไปดูก่อนหน้านั้นคลิปหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่ได้บอกราคานะคะ หนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดนะคะ ประมาณนี่ค่ะ ราคาอยู่ตรงนี้เลย เกือบเกือบเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ คือจริงๆหมูสามชั้นที่นี่นะคะ เขา เขาเลาะหนังออกนะคะ แล้วก็จะขายเฉพาะตัวสามชั้นที่ไร้หนังนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาเอาไปทำแบบนี้ทานนะคะ ซึ่งอาจจะ อาจจะมีการรีเสิร์ชมาว่า เออ คนแถบเอเชียเขากินแคบหมูนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นหยิบๆนะ ก็จะไม่ค่อยเห็นฝรั่งหยิบนะคะ <laughs> ก็จะเป็นหน้าเอเชียซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็สิ่งนี้ก็คือนมนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็แค่หนึ่งเหรียญนะคะ ถูกมาก มันจะเป็นนมที่แบบไม่ใช่นมสดนะคะ เป็นกล่องแบบนี้ ยิบซื้อมาไว้ชงกาแฟหรือใส่เอ่อ ใส่เค้กอะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นนมสดมันจะมีวันหมดอายุที่แบบเร็วกว่านะคะ ยิบก็เลยแบบซื้อแบบนี้มานะคะ แล้วก็ เป็นปลาเนื้อปลาแบบนี้ เป็นเนื้อเนื้อปลาปังกาเซียนะคะ ครึ่งกิโล ราคาเท่าไหร่เอ่ย ครึ่งกิโลประมาณสามเหรียญหกสิบกว่าเซนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบถึงสามสิบประมาณนั้นค่ะ ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ มันคือเนื้อปลาล้วนที่แบบเขาเลาะหนังเลาะอะไรแต่ว่ามันมาแบบแช่ฟรีซแบบนี้นะคะ เวลาเราประกอบอาหารมันคือง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ จะบอกว่าที่อีฟไม่ไม่ช้อปปิ้งเยอะเพราะว่าห้างมันอยู่ติดบ้านเลยค่ะ ก็คือรอบรอบรอบบ้านตรงเนี้ยมันจะมีแบบ เป็นห้างประมาณแบบโอ้โหเยอะมาก มันอยู่แหล่งใจกลางตัวเมืองแล้วก็ติดรถไฟด้วยค่ะ ก็คืออยากกินอะไรวิ่งลงไปนะคะ อีฟก็จะได้จะไม่ได้สต็อกของเยอะเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือของส่วนใหญ่ที่ซื้อนะคะ เป็นความอยากที่เราอยากกินเองนะคะ ก็เลย อันนี้มาแกะให้ดูนะคะว่าเอแคลร์เมืองนอกมันจะเป็นยังไง มันจะมาแบบแช่ freeze อย่างนี้ เวลากินเขาก็จะแกะแล้วก็ เอามาวางนะคะ ก็คือเอามาละลายน้ำแข็ง ประมาณนี้ ละลายน้ำแข็งให้เขานิ่มแล้วก็คือกินได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินแบบเย็นๆแบบนี้ค่ะ มันมีกล่องหนึ่งสิบเก้าชิ้นนะคะ สามสิบกว่าบาท โอ้โห ไม่ต้องนั่งทำเองให้เมื่อยเลยค่ะ ง่ายดี นี่ค่ะ ก็จะบีบครีมบีบอะไรเรียบร้อยพร้อมกินนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆดูของแปลกๆของที่มีขายตามห้างฝรั่งทั่วๆไปนะคะ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าเออประเทศนั้นประเทศนี้มีอะไรขายบ้างนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมช่อง I am hungry นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ